อีซูซุออลนิวนะครับวันนี้มาจัดล้อจัดยางเซ็ตช่วงล่างใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยนล้อเป็น 8.5 ยาง 25 50 นะครับผมพร้อมกับจัดชุดช่วงล่างนะครับแป้นย้ายตำแหน่งโช้คนะครับโช้คหลังปรับ9ระดับนะครับ Redwing by ช่างบอยงาน aztexforce แล้วก็แก้เพลายันเพลาตกนะครับล้อแบะนะครับแต่คันนี้ทรงเดิมนะครับหลัง3หน้านิ้วครึ่งนะครับลูกค้าโหลดมาแล้วของเดิมลูกค้าใส่ล้อข้างหลังเป็น10ครึ่งนะครับข้างหน้าเป็น9ครึ่ง นะครับ ก็มาจัดนะครับล้อแบะแก้ล้อแบะนะครับเพลาตกเพลายันแต่คันนี้ทรงเดิมนะครับลูกค้าจัดมาแล้วนะครับแต่แก้ทุกจุดที่เรานะครับสาเหตุที่ต้องแก้อันดับแรกมาดูกันนะครับอันนี้ลูกค้าโหลดมาแล้วไม่ได้แก้ ดูของเดิม นะครับ จะบอกว่ารถโหลดนะครับถ้าไม่แก้ล้อแบะนะครับนี่เลยอาการจะเป็นอย่างนี้แทบทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับทรงลูกค้าเอาทรงเดิมแต่ให้เราแก้ นะครับยางกินในนะครับเพลาตกเพลายันให้เพราะลูกค้าไม่ได้ทำมาเลยพร้อมเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับเดี๋ยวมาชมกันจะสวยจะหล่อจะขับดีขนาดไหนคันนี้ทรงเดิมนะครับแก้ล้อแบะเพลาตกเพลายันนะครับ แล้วก็ใส่โช้ค Redwing by ช่างบอยนะครับปรับ9ระดับนะครับพร้อมแป้นย้ายตำแหน่งโช้ค นะครับ อันนี้ลูกค้าใส่กล่อง3มาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ดัดไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับผมเพราะลูกค้าทรงเดิมนะครับหน้านิ้วครึ่งหลัง3เดี๋ยวไปรีวิวทรงให้ดูกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นยางใหม่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่งงานนะครับ อีซูซุออลนิวนะครับเปลี่ยนล้อเป็นยาง นะครับผมล้อ 8.5 นะครับ6รูยาง 205 50 นะครับผมดูข้างๆกันก่อนนะครับว่าใส่แล้วจะโผล่จะยื่นไหมนะครับนี่ครับ พอดีซุ้มเป๊ะนะครับบอกเลย นะครับผม ไม่มีโผล่แน่นอนนะครับ พร้อมกับคันนี้นะครับแก้ล้อแบะพอตกพอยันที่เราเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าทรงเดิมเพราะลูกค้าของเดิมลูกค้าโหลดมาอยู่แล้วนะครับหน้านิ้วครึ่งหลังใส่กล่อง3นะครับแล้วก็มาแก้จบทุกจุดกับผมนะครับก็มีแก้ล้อแบะนะครับพอตกพอยันตั้งศูนย์นะครับแล้วก็ลูกค้าเสริมนะครับใส่โช้คปรับ9ระดับ Redwing by ช่างบอย1คู่นะครับงาน Attack Force นะครับพร้อมใส่แป้นย้ายตำแหน่งโช้คนะครับ นี่ครับ จัดให้นะครับ เวลามองไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับ นิ่มเนืบสวยงามนะครับ จัดให้หนึ่งลำนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อที่เราก็สลับยางฟรีทุก 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ ตั้งศูนย์รับประกัน 10,000 กิโลตั้งให้ฟรีอีกหนึ่งรอบนะครับผม เอาเป็นแนวทางก็ได้นะครับทรงนี้ขับสบายๆนิ่มๆเลย นะครับผมหน้านิ้วครึ่งหลัง3นะครับตัวเตี้ยทำทรงคล้ายยีราฟแคระเลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งลำครับขอบคุณครับผม